อ่ะกราบสวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Mario Bros หรือ Mario Brothers เกมนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มงศัตรูแล้วก็ขึ้นไป เตะศัตรูแค่นั้นเอง เตะเต่าแค่นั้นเอง เมื่อกำจัดศัตรูได้จะมีเหรียญมา แต่จะมีอุปสรรคบางอย่าง เนี่ย หาแล้ว คือตรงข้างล่างเนี่ยจะมีบล็อก power อยู่ เอาไว้ใช้ยามใช้บางสถานการณ์ อืม เก็บเหรียญ เฮ้ย โอ้ยลูกไฟ อืม เฮ้ย จุบ อืม ไอ้ไฟสีเขียวนี่ก็จังเลย เฮ้ย อืม เกือบ อืม โบนัส มาชิวๆ อืม ชิวๆ อ่า อันนี้ป๊อก อ่า ด่านสี่นี่เป็น พี่ปู ต้องอะไรมงสองที มงทีแรกมันจะบ้า มันจะโมโห เฮ้ย อืม มาได้ไงวะ คือปูนี่คือต้องมงสองที ถ้ามงทีแรกมันจะโมโห ต้องมงอีกครั้งมันพลิก เนี่ย หนึ่งสอง โอ้ยมันอยู่ข้างบน จะถึงไหมเนี่ย โอ้โหด่านด่านสี่ก็เสียไปสองชีวิตและ ด่านห้า เต่า เฮ้ย ลง โอ้โห อะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย อืม พึบเอ ด่านหก มันจะเป็นแมงวัน บางทีมันอาจหม่งไม่โดนก็ได้ มันบิน เด้งไปเด้งมา อืม เฮ้ย นี่ก็จังเลย ไอ้ไฟสีเขียวนี่ก็ เอ้า โดนอะไร ชีวิตสุดท้าย อืม เฮ้ย ทุลักทุเลเหลือเกิน ด่านเจ็ด เล่นระดับ B มันก็ยากขึ้นนั่นแหละ อืม ต้องใช้ซะแล้ว ตัวสุดท้ายสินะ เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะมัด นึกว่าจะดัก อืม โบนัส พื้นลื่น เอ้าล่วง ยังได้อยู่ อืม ด่านเก้า แต่มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามา คือจะมีตัวที่มันทำให้เปลี่ยนพื้นเป็นพื้นน้ำแข็ง ซึ่งจากที่เห็นเนี่ย นี่ไง คือต้องมงเพื่อกำจัด เนี่ย โอ้ โดนน้ำแข็งตาย โดนตัวน้ำแข็ง ก็พอสำหรับเท่านี้ ขอบคุณที่รับรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ